ตั้งใจถ่ายมากถ่ายทั้งวันเลยนั่นนะ <laughs> 100 ล้านคอเคล็ดแน่จริงต้องแบบใส่ที่ล็อกคออย่างเงี้ย มองด้วยหางตา <laughs> ชอบไหม one day vlog ถ้าชอบเดี๋ยวไปทำอีก มีคนเห็นไหมตอนเต้นหลังรถไม่มีครับผม ดูสถานที่มาแล้วฮะ ถ้ามันเป็นที่ที่เงียบที่สุดแล้วก็ไม่มีใครเดินที่สุด เราถึงจะไปถ่ายได้ถ้ามีคนเดินอยู่อันนั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าผม ไม่ปกติ <laughs> แจ็คกี้อยู่สีอะไรแจ็คกี้อยู่ Blue Devil ครับ สีน้ำเงิน ใจ มันเริ่มมีอาการ เจอเธอนานนาน มันเริ่มมีอาการเหมือนคน อยู่กับพี่เช่ใช่ ส่วนพี่เติร์ดแยกกันอยู่ จริงๆแอบส่งพี่เติร์ดไปเป็นนี่นาตาชาโรมานอฟ ให้เขาไปล้วงความลับข้อมูลของสีส้มมา ไปล้วงข้อมูลของ Orange Monster เพื่อที่เราจะได้จัดการจุดอ่อนได้ตรงจุด นี่แหละพี่ชายผม บอกเลยว่า ถ้าเล่นบอล พี่เติร์ดต้องเป็นโก เท่านั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวผมจะ มองไปทางขวาฮะแล้วให้พี่เติร์ดหลบไปทางซ้ายฟุ๊บอย่างนี้อะไรอย่างนั้น <laughs> สงสารพี่เช่สีน้ำเงินแต่ละคนสีน้ำเงินทำไมครับสีน้ำเงินทำไมครับ สีน้ำเงินออกเป็นทีมที่น่ารัก รวมพลคนแปลกจริงเหรอ มีแต่คนแปลกเหรอสีน้ำเงินอะ ฝากเลี้ยงออฟโรดด้วย ต้องไป ice breaking กันก่อนแหละก่อนอื่น สีน้ำเงินแต่คงต้องหาวันมา ซ้อม เล่นตลก สีน้ำเงินยังต้อง ice breaking อยู่อีกเหรอคะ ก็ต้อง breaking หน่อยฮะผมว่า <laughs> เดี๋ยวไม่งั้นจะวุ่นวายไปกันใหญ่ เราต้องเขาเรียกว่าแบ่ง balance กันให้ดี น้องแจ็คกี้อยู่สีน้ำเงินฝั่งคนพูดหรือฝั่งคนฟัง ฝั่งคนพูด <laughs> เพราะช่วงนี้พูดเก่ง เล่นเกมกับพี่เจลไหมพี่เจลเล่นเกมอยู่เหรอฮะ กลัวสีน้ำเงินจะไม่เข้าใจกันเพราะว่ามีแต่คนพูดไม่มีคนฟัง <laughs> พูดกันหมดเลยล่ะต้องให้พี่เช่เป็นคนฟังแล้วแหละทั้งนั้นอะอ๋อพี่เจลเม้นชวนเมื่อกี้เหรอไหนไหนไหนพี่เจลเม้นมาอีกทีสิขอบคุณสำหรับคิวปิดนะครับ นี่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 ไงเจอแล้ว เล่นเกมเหรอฮะ เล่นเกมอะไร เกมโซ่เหรอ พี่แจ๊คกี้อยู่สีน้ำเงินครับ อยู่ Blue Devil ครับ ตั้งชื่อทุยชื่ออะไร ตั้งชื่อ unit เกมโซ่กันอย่างบันเทิงรอแล้วนะ ชื่อ unit เกมโซ่เหรอ จ่าเจก จ่าเจกเจ๊ไงฟิตร่างกายพร้อมไหม พร้อมครับ พร้อมสุดๆไปเลยครับตอนนี้ ชวนเจหรือยังคะ เขาเล่นกันเหรอวันนี้ เจลเป็นลุง เออก็ดูเหมาะนะ <laughs> ถ้ามีกีฬากินวิบากก็น่าจะสนุกดี ผมว่าผมน่าจะได้อยู่ คิดว่าสีไหนชนะก็ต้อง Blue Devil อยู่แล้วสิครับ ผมอยู่ Blue Devil <laughs> เจลเมนแล้ว พี่เจลเป็นลุง ได้ประธานสีหรือยังครับ ประธานสีต้อง ให้ ใครเป็นอะต้องไปเลือกกันอีกที เจลฟังอยู่นะแจ็คกี้ คืออะไรจริงเหรอ คือระหว่างที่ผมไลฟ์นี้ก็คือพี่เจลฟังอยู่เหรอแป๊บ เปิดไลฟ์คุณเจลก่อน เอ้าเจลไม่ได้ไลฟ์อยู่นี่ เขาไม่ได้ไลฟ์อยู่ เอ๊ะหรือว่าเขาไลฟ์อยู่วะ ไม่ได้ไลฟ์ นี่ไงเราดูอยู่เนี่ย
Bobby dance so good.
เฮ้ยไลฟ์อยู่จริงๆด้วยว่ะ แป๊บหนึ่งนะฟังก่อน <laughs> เนี่ยผมดูไลฟ์พี่อยู่เนี่ย อ๋อเขาเข้าเกมรอแล้วด้วยอ่ะตายแล้วเราทำไงดีเนี่ย อ๋อพี่จะเล่นเกมอื่น อ๋อจะมาเก็บปีกเฉยๆผมยังเก็บปีกไม่ครบเลยอ่ะ ขอให้ไปคุยกันในดิส โอเคโอเคสักครู่ สักครู่นะทุกคน พี่เจเลอร์เหรอพี่เจเลอร์ส่งของมาให้เหรอ Oh my god พี่เจ พี่เจเป็นไงบ้างอาการปวดหลังเป็นไงบ้างดีขึ้นหรือยัง ป่าเปมาก ไหนเขาส่งอะไรมาส่งกาแล็กซี่มาเหรอ โอ้ยอากาแล็กซี่มาอีกแล้วโอ้ my god ทำยังไงดีทำตัวไม่ถูก ผมต้องทำยังไงบ้างผมต้องทำนี้หรือเปล่าแป๊บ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  ส่งมาเราก็ต้อง พอได้ไหมครับ ผม entertain ประมาณนี้พอได้ไหมครับ ตัวเป็นการทำตัวเป็นกาแล็กซี่ทำไงอะ เรียกชื่อบุ๊กบิ๊กลูกพี่เจบุ๊กบิ๊ก มีคนถามเครียดอะไรหรือเปล่าผมไม่ได้เครียดนะฮะ <laughs> นะผมกำลังงงกับการ ดูไลฟ์คุณเจลเลอร์นะฮะ ผมต้องเข้าไปคุยกับเขาใน Discord แป๊บหนึ่ง กด pause live ก่อนเพราะว่า มัน เขาเรียกว่าอะไร สัญญาณมันทับซ้อน เราต้องเข้าไปคุยในไหนอะ แป๊บนึงนะ พี่มางมาพี่มาง พี่มาง เห็นบอกว่าอยากไปอยู่สีส้มทำไมอยากไปอยู่สีส้มเหรอครับ เห็นเป็นข่าวดังมาก กระจิตกระใจเราไม่อยากอยู่สีน้ำเงินเลยเหรอฮะ ข่าวหน้าหนึ่งเลยของจริง สรุปไปเคลียร์กับโอลิมปัสมายังครับว่าขอย้ายสีได้หรือเปล่า แล้วสรุปพี่เจเลอร์อยู่ Discord ไหนเนี่ย โอเคเก่งมากส่งมาให้ในกลุ่มด้วย สวัสดีครับได้ยินผมไหมฮะ ลองแจ็คกี้ดูคอมเมนต์ก่อนเฮ้ยทุกคน ตาผมมีสองข้างจะให้ผมแยกอย่างนี้เหรอ จะให้ผมแยกอย่างนี้จริงเหรอ สวัสดีครับทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นนะ อากาศไม่ดีฝุ่นเยอะซะด้วยอย่าลืมใส่แมสนะฮะ <laughs> ให้พี่มางเป็นประธานสีน้ำเงิน พี่มางเปลี่ยนกับพระเจ้าเติร์ดเลย มีคนบอกให้ผมหาตาเพิ่ม เนี่ยอยากเล่นเกมโซ่เนี่ยแหละยังเล่นไม่จบเลย แต่ว่าถ้ามาเล่นกับพี่ก็ต้องเล่นใหม่ปะ อ๋อมันโหลดได้ ผมไป1,500นิดๆ1,500 1,600น่าจะกดไหมนะ แต่ว่าล่าสุดผมไม่ได้เป็นคนสร้างห้องอะเดเป็น นูนิวสร้างห้อง เฮ้ย จะดีเหรอ่ะ <laughs> แบบเดี๋ยวผมย้ายไป stream ในคอมก่อน โอเคฮะ โอเคมีปัญหาก็แจ๋วเลย เกมโซนเนี่ยเหรอ หรือว่าจะเอาเกมที่ผมเพิ่งส่งไปในกลุ่ม ใช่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  ใช่มันเล่นเป็นทีมให้ผ่านด่านไปเรื่อยๆก็ตอนนี้มีสองไง <laughs> ใช่มันเล่นได้ตั้งแปดคนพิโก้ปาร์คโหลดรอไว้เลยดีกว่า แล้วเราต้องเล่นภาคไหนอ่ะ หนึ่งก่อนไหมเราผ่านหนึ่งแล้วเราค่อยไปเล่นสองไหม ทุกคน อันนี้คือผมคุยในไลฟ์นะ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมย้ายไป ไลฟ์ในคอมพิวเตอร์ก่อนนะฮะสักครู่หนึ่ง โอเค ไลฟ์เลย ขอยาวๆไปเลยพรุ่งนี้ไม่ต้องทำงาน ต้องทำงานด้วยนะครับ <laughs> เออตอนแรกก่อนจะไม่ได้เล่นไม่ได้กะจะเล่นเกมเนี่ยโอ้มีคนมาชวนก็ต้อง เราก็ปฏิเสธไม่ได้อะเนาะมันก็ต้องแบบ สักหน่อยอ่ะ เออ อยากเล่นกับเซบาสเตียนอ่ะ ขอปากการังหน่อยได้ไหมครับ พิวโอ้โหไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ปะการัง พอใจละวันนี้ <laughs> ได้ปะการังพอใจละ
คิดอยู่เหมือนกันนะ ที่ว่าผมจะไป ใน ทางไหน แต่ที่ลงแน่ๆก็น่าจะ Funny Game Funny Sport แบบ ยากนะ มีดินแก้มัน ก็อยู่ในโทรศัพท์ใครครับ
อุ้ย มีคนบอกผมไม่ได้พูด Under the Sea หรอเอาใหม่ใหม่
นี่ครับสปอร์ต5
<coughs> ไหนๆจะทำทั้งทีแล้วต้องทำให้มันถึงหน่อย
เดี๋ยวก็จะสปอร์ต
<laughs>
มาใน
เมื่อไหร่จะมีคนส่งปะการังมาให้นะอยากเล่นกับเซบาสเตียนแล้ว <laughs> ขอปะการังหน่อยครับ Under the sea, under the sea ปาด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 า Under the sea ขอบคุณครับ โอเค ผมพอใจแล้ว วันนี้ผมได้เป็น AI แล้ว ได้เป็น NPC แล้ว โอเค ทุกคน เดี๋ยวผมจะกลับมาไลฟ์นะฮะ รอผมสักครู่ผมไปเตรียมตัว เป็นสตรีมเมอร์เป็นนักเล่นเกมก่อน เดี๋ยวมา